สำหรับคลิปในวันนี้ก็เป็นการตอบปัญหาธรรมะอีกแล้ว พระอาจารย์ครับวันนี้ขณะผมนอนอยู่ในห้องคนเดียว ผมนอนตะแคงหันหน้าเข้าผนังห้อง ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่ในห้องบริเวณด้านหลังรู้สึกรำคาญมาก จะหันหลังกลับไปมองปรากฏว่าตัวหนักมากขยับร่างกายไม่ได้ และได้ยินเสียงหัวเราะฮิฮิดังมาจากด้านหลัง เลยคิดว่าถูกผีอำแน่ออกแรงยังไงก็ขยับไม่ได้เลย ผมก็เลยวางอารมณ์แบบที่มันเกิดอุเพงคาปิติ ปรากฏว่าตัวดีดเด้งขึ้นมาจากเตียงแรงมาก หลุดจากอาการผีอำเสียงแปลกๆหายหมด ใจรู้สึกฮึกเหิมมีความสุขมากบอกไม่ถูก ตอนเหตุการณ์จริงผมไม่ได้ทันคิดว่าจะทำแบบนั้นแบบนี้นะครับ มันทำของมันไปเองมาคิดตอนนี้ว่า อาการคล้ายอุเพงคาปิติที่ติดมานานนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันครับ <laughs> ดีแล้ว คือสิ่งใดที่ว่ามันถ้าผัสสะทำให้เกิดเวทนาเนี่ยถ้าผัสสะนี่มันเกิดเป็นสันสติขึ้นมา มันจะไปบังอนิจจัง สันตติบังอนิจจังความสืบเนื่องเนี่ย เราทำอะไรอย่างสมถะเนี่ย เรากำหนดสติอยู่ที่เดียวจุดเดียวเนี่ยจนกระทั่งมันสืบเนื่องปุ๊บ มันจะเกิดผัสสะนี้จะทำให้เวทนาก่อตัวขึ้นจนกระทั่งทีอย่างนั้นเราดูที่ปวดหลังก็ดูแล้วหายดูแล้วหายดูแล้วหายสติเรายังไม่พอยังอ่อนพอเราเจริญสติอยู่กับสมถะมากเข้ามากเข้าจนกระทั่งดูแล้วเนี่ย มันเริ่มมีอาการตึงหลังละ เหมือนกันนั่งนานๆแล้วปวดหัวเข่าเนี่ยนะแต่มันเป็นอาการของเวทนาภายนอก แต่การตึงหลังเนี่ยถึงจะเป็นภายนอกแต่มันก็จะเข้าสู่ภายในแล้ว พอมันตึงได้ต่อเนื่องหรือมันเกิดเวทนาได้ต่อเนื่องปุ๊บสติของเราถี่จนกระทั่งไม่เผลอปุ๊บมันก็จะ สมาธิก็เกิดก็มันก็จะไปดับ ก็เป็นอัตตาตัวตนเต็มที่ เข้าไปอยู่ในอัตตาเป็นสมถะ ตัวนี้สมถะเนี่ยถึงเราจะไปได้ละเอียดนะมันก็เป็นส่วนที่ว่าอย่างที่อารมณ์ที่อธิบายให้ฟังเนี่ย ผมนอนอยู่ในห้องคนเดียวผมนอนตะแคงหันหน้าเข้าผนังได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแสดงว่าสติสมาธิเราเริ่ม เข้าไปสู่ในอารมณ์ความสงบ ได้ระดับหนึ่ง อยู่ด้านหลังรู้สึกรำคาญมากจะหันหลังกลับไปมองปรากฏว่าตัวหนักเพราะว่ามันเริ่ม จะจาก นะอากายหยาบเข้าไปสู่ส่วนละเอียดละ ลักษณะนั้น ขยับร่างกายไม่ได้เลย ก็เพราะว่า มันไม่ได้ควบสติไม่ได้ควบคุมตัวนอกได้อย่างเต็มที่ถ้าอยู่กับตัวนอกเต็มที่กับผีอำก็ไม่ได้หรอก ถ้าจะไปอยู่กับตัวในเต็มที่มันก็คล้ายๆว่าก็ต้องต่อสู้กับตัวในแต่นี่มันอยู่ระหว่าง เป็นระดับอุเพงคาติปรากฏว่าตัวมากขยับร่างกายไม่ได้แล้วได้ยินเสียงหัวเราะฮิฮินั่นแสดงว่าสติสมาธิเราละเอียด นะถึง นะถึงได้ นะสัมผัสกับอายตนะ นะในส่วนที่ละเอียดนั่นได้ส่วนภายในได้ ดังมาจากด้านหลังเลยคิดว่าถูกผีอำแน่นอน ยังไงก็ขยับไม่ได้ นะ เพราะสติสมาธิกำลังของสมาธิเรา นะมันกำลังจะจากหยาบไปสู่ละเอียดแล้วก็กำลังมันอ่อนกว่า ส่วนที่ละเอียด นะก็คือระดับอุเพงคาอารมณ์ที่มันเป็นแบบอุเพงคาปิติปรากฏว่า ผมก็เลยวางอารมณ์ แบบที่มันเกิดอุเพงคาปิติเราก็เลยระลึกนึกถึงอารมณ์อุเพงคาปิติอุเพงคาปิตินี่ก็ปิติโลดลอยปิติ ตัวเบาตัวใหญ่ตัวเล็ก นะ ซึ่งมันอยู่เหนือ นะโอกันติกาปิติที่ปิติเป็นลูกคลื่นเหมือนคลื่นซัดมาสู้สู้สู้เนี่ย กนิกาปิติปิติชั่วขณะ ขุทกาปิติขุทกาปิติขนลุกขนชัน นะน้ำตาไหลคณิกาปิติ นะเหมือนฟ้าแลบ นะเสียวแป๊บตามรูขุมขนโอกันติกาปิติเนี่ยปิติสู้ลงมานะเป็นระยะเหมือนคลื่นซัดฝั่ง นะ แล้วก็มาอุเพงคาปิตินะคือสติสมาธิดีขึ้น นะก็ทรงอารมณ์ได้ดีขึ้นสมาธิแนบแน่นขึ้น แต่ยังไม่ใช่เป็นอัปปนาสมาธินะ มันเป็นแค่อุเพงคาปิติก็เป็น จัดอยู่ในประเภทที่เรียกว่าอุปจารสมาธิก็ได้ นะก็จะได้สัมผัสพวกแสงสีบ้างแล้วก็อะไรต่อมีอะไรในเรื่องของเสียง อันนี้นะก็เราทรงอารมณ์ได้ ก็จึงได้ยินเสียงอันนี้คราวนี้เราก็บังคับกายของเราไม่ได้แล้ว คือไม่ได้ 100% มันอยู่กึ่งๆยังไม่เป็นอัปปนาสมาธิ ก็เลยวางอารมณ์แบบอุเพงคาปิติอุเพงคาปิตินี่ก็เป็น ปิติที่จากย่อขยายใหญ่เล็ก นะ ลักษณะนั้นปิติโลดลอย หรือถ้าเป็นพวกเจริญ พวกวิปัสสนาก็สมาธิถึงขั้น นะเข้าไว้จนยังไม่ถึงแน่วแน่ นะยังมีการอาการปรุงแต่งเกิดขึ้น นะจำเป็นต้องเจริญสติให้ชัดเจนแล้วก็ต่อเนื่องเข้าไปอีกมันถึงจะผ่านตัวนี้ไปได้ แต่กรณีถ้าพวกเจริญสมถะแล้วพอไปถึงอัตตาตัวนี้แล้วเนี่ยถ้าเราไปเกาะอยู่ในอัตตาสติแล้วเกาะอยู่กับอัตตาปุ๊บเนี่ย นะมันก็จะเป็นลักษณะที่อธิบายมาให้ฟังเหมือนกับผีอำแล้วก็ออกแรงยังไงก็ไม่ชนะยกเว้นแต่เรามีกำลังสมาธิที่สูงกว่าถึงจะหลุดออกมาได้ ลักษณะนั้น แต่เนี่ยถ้าพวกเจริญวิปัสสนานี่ถ้าเจริญความรู้สึกไปเรื่อยๆกับไม้กับมือนึบหนึ่ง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 หรือวุบหนึ่งวุบหนึ่งเป็นความเสียวความรู้สึกเนี่ย โดยใช้ความเสียวความรู้สึกนี้เป็นตัวนำเป็นตัวนิมิตหมายที่เราเจริญสติ พอเราสติเข้าไปอยู่ในความรู้สึกชัดเจนจนกระทั่งเข้าถึงระดับจิตแล้ว นะชัดเจนแล้วพวกนี้ และยิ่งได้ถ้าได้วิปัสสนารู้จักวิปัสสนาแน่นเครียดโล่งแล้วแล้วก็นี้จากหยาบไปสู่ละเอียดนะถ้าไปถึงอุเพงคาปิติตัวนี้เนี่ยแค่ เรากระพริบตานิดเดียวหรือขยับขากรรไกรนิดเดียวหรือกระดิกนิ้วถ้าเราทำได้นะ ขยับร่างกายไม่ได้แต่เรากระดิกนิ้วหรือกระพริบตาหรือว่า ขยับขากรรไกร ก็เนี่ยมันจะกระเด็นทันทีเลย ลักษณะนี้ก็มันเพิ่มตัวคล้ายๆรู้ชัดหรือตัวปัญญาเกิดขึ้น ให้มาถึงกายเนื้อมันถึงได้ทำลาย ไอ้สิ่งเหล่านี้ดีดเด้งออกไปได้ ลักษณะอุเพงคาปิติก็มันก็จะเป็นลักษณะเนี้ย เพิ่มสมาธิขึ้นจนมาถึงระดับนี้แล้วก็มีตัว รู้ชัดเข้าไปด้วยมันยังไม่เป็นอัปปนาสมาธิ ยังไม่มีกำลังพอแต่ในขณะเดียวกัน เราระลึกวางจิต นะจากไอ้อารมณ์ที่ว่าไปถูกผีอำเนี่ยเข้ามาสู่อุเพงคาปิติก็คือว่ามันก็อยู่ในระหว่างที่ว่ามีความ รู้สึกสู้ซ่าสู้ซ่าหรือขยับนิดนิดเนี่ยเพียงขยับนิดเดียวเหมือนกระดิกนิ้วเหมือนกระพริบตาหรือขยับขากรรไกรเนี่ยมันจะ กระดิดดีดเด้งขึ้นมาเพราะเนี่ยตอนนี้ข้าพเจ้ามีประสบการณ์ตอนเจริญวิปัสสนาอยู่กับครูบาอาจารย์เนี่ยพอมาถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยเรา กระพริบตาหรือขยับขากรรไกรกันนั่นน่ะ นิดเดียวเพราะร่างกายขยับไม่ได้เราต้องใช้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราขยับนิ้วอยู่เป็นประจำเลยเนือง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 จากความรู้สึกเนือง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 พอมาถึงอารมณ์นี้ปุ๊บเนี่ยนะเหมือนผีอำเนี่ยปุ๊บเราแค่ขยับนิ้วปิ๊ดนิดเดียวเนี่ยกระเด็นเลย อันนี้เป็นการเจริญสติ นะทำให้เกิดนะจะหนักไปทางสมาธิ ถ้าหนักไปทางสมาธิไปมากจุดนี้เราก็จะเข้าสู่อัปปนาสมาธิแต่ถ้า อยู่จุดนี้ก็จะถูกมันอำแต่ถ้าเราเจริญออกมาให้มีสัมปชัญญะ นะสัมปชัญญะก็คือมีการเคลื่อนไหว นะจากไอ้จิตที่สงบนิ่งหรือว่าอารมณ์ที่สงบเนี่ยให้มันมีการเคลื่อนไหวนิดหนึ่งหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันอารมณ์จะเปลี่ยนเพราะฉะนั้น ผีอำเนี่ยจะกระดีดกระเด็นได้ <laughs> นี่เป็นการอธิบายอารมณ์ให้ฟังนะว่า ลักษณะที่อธิบายมาเหมือนอุเพงคาปิติติดมาเนี่ยพอเราเจริญไอ้นี่เป็นประจำแล้วจิตมันระลึกปุ๊บนะมาถึง นะอุเพงคาปิติปุ๊บเนี่ยไอ้พวกลักษณะผีอำจะดีดตัวออกไป แต่ถ้าอย่างที่ข้าพเจ้าอธิบายก็คือว่าเรากระพริบตา นะถ้าเราเจริญวิปัสสนาโดยเจริญแนวสติตรงๆสัมปชัญญะมาเนืองๆเป็นอารมณ์เนี่ย พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บเรากระพริบตาหรือเราขยับขากรรไกรหรือเรากำไม้กำมือ ขยับนิ้วนิดนึง นะมันจะกระเด็นทันที